คำอธิษฐานของเขาที่มีถึงคุณคืออะไรขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ ควีนถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คิงถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟ The Hierophant พลังงานของคนราศีพฤษภ สามถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกแล้วก็ Judgment พลังงานของคนธาตุน้ำ มีพลังงานของคนธาตุไฟ คนธาตุน้ำ ราศีพฤษภนะคะ เป็นคนที่อาจจะอยู่ในกรอบนะคะ มีความยึดติดในบางสิ่งบางอย่างบางเรื่องราว ทฤษฎีที่ได้เรียนมา เชื่อในโชคชะตานะคะ เชื่อในผลกรรมเวรกรรม นิ่งๆเงียบๆใจดีใจเย็นนะคะ ไม่ได้พูดมาก ไม่ได้พูดเยอะ ไม่ใช่คนขี้โม้ แต่เป็นคนที่ถึงเวลา หรือสถานการณ์ที่จะต้องแก้ไข รับมือกับอะไรบางสิ่งบางอย่าง คุณจะรับมือได้ดี แก้ไขปัญหาได้ดี ตั้งหลักตั้งสติได้ดีกว่าคนอื่นนะคะ เรามาดูพลังงานของเขากันคนที่มีคำอธิษฐานถึงคุณนะคะ เขาคือใคร ขอพลังงานของคนที่มีคำอธิษฐานถึงคุณหน่อยนะคะ Justice พลังงานของคนราศีตุล The Moon พลังงานของคนราศีมีน สี่ถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก เจ็ดไม้พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะคะ แล้วก็อัศวินถือดาบพลังงานของคนธาตุลม เมถุนตุลกุม มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุไฟ คนธาตุลม เป็นคนที่อารมณ์ค่อนข้างสวิงมากๆ เวลาที่จะใจร้อนก็ใจร้อนมากๆ เป็นทั้งคนดุคนใจร้อนตรงไปตรงมานะคะ ในขณะเดียวกันก็เป็นคนที่คิดมากคิดเยอะ กดดันตัวเอง มีความเครียดนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นคนที่จริงจังกับชีวิตมากๆ ก็เลยเป็นคนที่เครียดมากๆ แล้วก็กดดันตัวเองมากๆ กลัวว่าจะสิ่งที่ทำจะไม่ดี สิ่งที่คิดตัดสินใจจะไม่ถูก จะไม่ใช่ทางที่ดีที่สุด เป็นคนที่เต็มที่มากๆ ต่อสู้ฝ่าฟัน ส่วนใหญ่ก็คือตามความคิดของตัวเอง ศึกษาเอง แล้วก็ตัดสินใจเองนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างจะโดดเดี่ยวตัวเองพอสมควร ไม่ค่อยไว้ใจใคร แต่เป็นคนที่มีความยุติธรรมมากๆนะคะ ไม่เอาเปรียบใคร แล้วก็เป็นคนที่มีความชัดเจนในตัวเองมากๆ อาจจะเพราะว่าเขาเป็นคนที่จริงจังสุดๆก็ได้ ก็เลยทำให้เขาแบกรับความรับผิดชอบ หรือว่าแบกรับความเครียดเอาไว้ค่อนข้างเยอะนะคะ เรามาดูกันว่าแล้วเขาคนนี้อธิษฐานอะไรถึงคุณนะคะ พลังงานแตกต่างกันมาก คุณจะใจดีใจเย็นค่อยเป็นค่อยไปใช้สติในการแก้ไข รับมือแก้ไขสิ่งต่างๆ ได้เป็นอย่างดี ช่างพูดนะคะ หรือว่ารู้วิธีที่จะซิกแซกที่จะยืดหยุ่น แต่ไม่ใช่คนที่มีกลโกงหรือมีเล่ห์เหลี่ยมอะไรนะคะ เป็นคนที่ยืดหยุ่นผ่อนปลนผ่อนคลายได้เป็นอย่างดี แต่เขาจะเป็นคนที่ตึงเปลี้ยตรงเด๊ะ ชีวิตค่อนข้างจะดำเนินไปได้ยาก เพราะว่าความตรงเด๊ะของเขานั่นเองนะคะ หรืออาจจะเป็นคนพูดจาแบบขวานผ่าซากเลยก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วมานึกเสียใจเอาทีหลังในสิ่งที่พูดในสิ่งที่คิด บางครั้งตรงเกินไปจนทำร้ายความรู้สึกของคนอื่น หรือว่าทำให้เขาตัวเขาเองก็อยู่ลำบากจากการกระทำหรือว่าคำพูดของเขาที่ตรงมากเกินไปแล้วก็ไม่ค่อยยืดหยุ่นนั่นเองนะคะ เรามาดูกันว่าเขามีคำอธิษฐานอะไรถึงคุณนะคะ คนคนนี้มีคำอธิษฐานอะไรมาถึงคุณ ขอคำอธิษฐานของเขาที่มีถึงคุณหน่อยนะคะ ความจริงใจ ความอ่อนโยน กัลยาณมิตร ความไว้ใจ ความเชื่อใจนะคะ สู้ไปด้วยกัน ไม่ว่าจะพบเจอกับอะไร คนหนึ่งที่เขาจะไว้ใจเชื่อใจก็คือคุณนั่นเองนะคะ ไม่ทอดทิ้งกัน ปัญหาอุปสรรคคนรอบข้างคนรอบตัวนะคะ ความไม่ราบรื่นเนาะ ความเจ็บปวด ความเสียใจนะคะ ความผิดหวัง น้ำตานะคะ แล้วก็ครอบครัวการอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาการ support กันนั่นเองนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนในครอบครัวของคุณ เป็นคนที่คุณรัก หรือว่าหากว่าคุณมีใครสักคนที่อายุน้อยกว่า เป็นคนใจร้อน เป็นคนขยัน เป็นคนหนักแน่น ในขณะเดียวกัน ก็เป็นคนคิดมากคิดเยอะ เป็นคนระแวง เป็นคนขี้น้อยใจ แล้วก็เป็นคนที่ตรงไปตรงมานะคะ บุคลิกค่อนข้างจะมีความหลากหลาย เป็นคนใกล้ตัว เป็นคนที่คุณรู้จัก เป็นคนที่คุณไว้ใจเชื่อใจด้วยคนหนึ่ง เขามีความหวังดี มีความจริงใจให้กับคุณ แม้ว่าเขาจะดูเป็นเด็กกว่า เขาจะดูมีความใจร้อนมากกว่า หรือว่าอาจจะช่วยเหลือ support คุณในเรื่องของการงานการเงินไม่ได้ แต่ว่าทุกครั้งที่คุณมีปัญหามีประเด็นคุณนึกถึงเขาได้เป็นคนแรก เป็นเหมือนคนในครอบครัวของคุณ คนที่หวังดีจริงใจกับคุณมากๆ แม้ว่ารอบข้างรอบตัวจะมีปัญหามีประเด็น หรือว่ามีคนไม่เห็นด้วยกับคุณ มีคนที่ทำร้ายความรู้สึกของคุณ ขอให้คุณนึกถึงเขา เชื่อมั่นในตัวเขา คำอธิษฐานที่เขามีถึงคุณก็คือขอให้คุณได้พบเจอคนที่ดี คนที่หวังดี คนที่จริงใจ อย่าได้พบเจอคนที่หวังร้ายประสงค์ร้าย หรือว่าเข้ามาทำร้ายความรู้สึกของคุณ เข้ามาทำให้คุณผิดหวัง เข้ามาทำให้คุณเสียใจ แต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างคุณสู้ไปด้วยกันกับคุณ เพราะว่าเขาคือคนที่หวังดีจริงใจกับคุณ แล้วก็เป็นคนในครอบครัวของคุณ คุณคือครอบครัวของเขานั่นเองนะคะ